อง
ก่อนเจ๊แดงสิออกสาก
นะครับ อ่า เบื้องหลังนะครับก่อนจะออกกล้องของเจแดง
ก็ต้อง โอ้ยมัน
ว่าคุณแม่เพิ่นสวยเพิ่นงามจังไดนี่พี่น้องนะครับเนาะครับแล้วก็
ก็ต้องแต่ง
อ่า
ผมหงอกก็ต้องย้อมไว้
ครับ
ค่ะ
อืม
หน้าดำก็ต้องทาไว้
อ่า และสำคัญครีมนะครับเนาะสนใจครีมกันติดต่อสั่งซื้อได้ที่คุณแม่เด้อครับผม
แม่น ได้มาสองปีแล้วเดะ
อยาก อ่า อยากหน้าสวยหน้าเด้งเนาะคุณแม่
คันบ่ทานี่เฒ่ากว่านี้เพราะว่าเป็นคนเฒ่าไวอยู่แล้ว
อ่า ครับไว้นี่ก็ถือว่าเจแดงเพิ่นดูดีที่ครับพี่น้องนี่ครับหน้าคุณแม่เพิ่นยังเต่งตึง
คนเฒ่าไว
ครับซ้ำอายุ
หน้าใสขาวออร่า
อายุประมาณ 45ครับ
ครับ อืม
ถ้าใส่ครีมเจ๊แดง
อ่ะโฆษณาให้ครีมน้ำบ่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเบิ้ง
มานั่งแต่เบิ่งแต่งตัวนี่เดี๋ยวนี้
เบิ้งเบื้อง เบื้องหลังคุณแม่ก่อนออกกล้อง
เบื้องหลังเบื้อง
ค่ะ
อ่าคุณแม่
หลังก่อนออกฉากก่อนออกฉาก
ก่อนก่อนจะทำงาน
อ่า
มีฮอดเบื้องหลังบ่
ก่อน
ค่ะ
ก่อนสิถ่ายคลิป
นี่แหละเบื้องหลัง
เออ
แม่นบ่
ก็ลูบแตะแป้งนี่
อ่า
อืม
ก็ทาลิป
แม่น
คันบ่ทานี่โอ้ย
ครับ ปากบ่แดง
แม่น
ปากบ่แดงเลขบ่คิ้ว
แม่น
ปากแดงเลขจังคิ้ว
ปากไม่แดงทำงานไม่ได้
ก่อนก่อนสิลงคลิปก็ต้องทานี่
อ่า
ครับ
ซะก่อนนิดนึง
อ่า
ค่ะ
นะครับ
แม่น
ก็ทาลิปให้มันมีสี
FC อยากสวยอยากงามคือคุณแม่นะครับเนาะก็อย่าลืมครับ สั่งซื้อครีมทั้งคุณแม่ได้
ต้อง
เอาใส่ตัว
ต้องขยันทา
อ่า
เอาใส่ตัวอย่างครีม
ครับ
ครับ
ฮะบ่ได้เอามา
เออบ่ได้เอามา
อยู่เรือน
ครับผมมาครับ
ก็บ่เป็นหยังคุณแม่ได้ลงเบอร์โทรไว้แล้ว
อันนี้ถ้า อันนี้เราบ่ทันได้เตรียมทา
สวัสดีค่ะ FC
มาถ่ายแล้ว
ครับสวัสดีครับผม
ดอลลาร์
ครับ
เอาตั้งกล้องมันทุกคนหรือเปล่าครับนี่
ตั้งแล้วค่ะ
ตั้งแล้วครับ
เอาตั้งกล้องแล้ว
ตั้งเบิดแล้ว
ฝากติดตามแม่หมูน้ำเด้อค่ะ
ก็ขอว่าจักหน่อย
เออ
FC ดอลลาร์
ครับขอว่าจักหน่อยนะครับเด้อตั้งกล้องแล้วก็
เอาครับผม
ค่ะ
FC เบาเทา
คือเก่าคือเก่าค่ะ
FC เบาเทา
ครับ
FC พอเพชร FC แม่หมู FC พ่อใจดีนะครับ
สไตล์เก่า
FC เจแดงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดอลลาร์เด้อครับผม
อ้าว
อ่า
ช่องแม่หมูน้ำเด้อค่ะ
เก่าสไตล์เก่า
อ่า
ทุกช่องเด้อครับเด้อทุก
มา
นะครับ
ช่อง
กินข้าวอิ่มพ่อใจดีเพิ่นเลี้ยงข้าวอิ่ม
ท้าย ท้ายเบื้องหลัง ครับอืม
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
เพิ่นเลี้ยงข้าวอิ่มหมีพี่มัน
อยู่บ้านพ่อใจดีนะครับวัน
ครับผม
บัดนี้วันที่สี่ไปบุญ
นี้เนาะ
ครับ
บ้านเรา
แมนคุณแม่
จักสิไปกินเรือนใด
ครับ
พ่อใจดี
ครับถ้าสิไป
บุญวันที่สี่มีหมอลำบ่ค่ะแม่
กินเบิดซุเรือน
อืม
แม่มีหมอลำบ่
สปอนเซอร์ใหญ่นะครับ
กินเบิดซุหลัง
ครับกินเบิดสุหลัง
เอามือนี้พี่น้องทายเบื้องหลังคุณแม่ว่ามันอย่างนี้ครับ
ไปเยี่ยมไปยาม
FC ถามเขามาหลายนะครับ
เออ
ถามมาเบ้าเทาอ่ะเนาะครับ ไปถามคุณแม่คุณแม่เพิ่นใดมาหรือยังครับ หลักหน่วยล่างตัวเดียวคุณแม่
หลักหน่วยล่างเพิ่นก็ว่างวดนี้บ่แน่เดะให้มาหลักสิบเพิ่นมักอยู่ตัวหนึ่งเพิ่นจับคู่ให้เลยตัวหนึ่ง
อืม ครับ
ให้กลับตัวนำแต่ว่าตัวหน่วยนั่นเพิ่นคาดว่าสิตัวนี้ล่ะ
อืม อืม
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเพิ่นจับคู่นอกรายการให้พร้อม
ครับ
จับคู่ให้
คือว่างวดที่แล้วนี่มาตัวเดียวนี่มาตรงๆได้บ่แม่หลักหน่วย
ตรงๆเลยเพิ่นให้ศูนย์มาท้าย
ครับ
เออ
อืม
จักสิแม่นบ่แม่นเนาะคันคันคันบ่ถูกมาไปโทษหวยสัญจรเขา
ครับ อืม
คันบ่ถูกมาโทษหวยสัญจรอย่างเดียวเดะเดี๋ยวนี้
FC ถามเขามาหลายเนาะครับเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นได้มาหลักหน่วยล่างเม็ดเดียวศูนย์เนาะครับ
แม่น
งวดนี้คุณแม่เพิ่นก็ได้มาแล้ว คุณแม่ลงไปแล้ว
ได้มาแล้ว
อ่า
ไปแล้ว
เมื่อนี้ก็เลยมากับทีมงานนี่แหละครับพอดีครับ
ฝากให้ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน
ครับ ครับ
ค่ะ
ทุกช่องนะคุณแม่
ทำนาล่าพ่อใจดี
ครับ
แม่หมู
ครับ
ค่ะ
ซื้อซ่องซื้อแม่หมูบอก
ค่ะ แม่หมูพาโชคแม่นค่ะ
แม่นอยู่บ่ โอ้ซื้อคนกับม่วนมวนๆเด้แต่ว่าไปซื้อแม่หมู อันก็ซ่องอันเพชรพารวยนี่ก็บ้าวเฒ่าเนาะ
ครับผม
แต่ว่าพิเศษแต่ว่าพิเศษสูตรเพชรพารวยเด้อพี่น้องเด้อ
มาครบทีมงานน่ะ
อ่า นะครับ
เบิ่งเพชรพารวยหลายๆแน่
เออกดไป
เพิ่นบ่
ครับ
ละลาย
มีเงินซื้อเสียใส่โอ้
ครับท่านผู้ชมอย่าลืมด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกช่องนะครับเนาะ
เนาะ
ในเครือข่ายของเจแดง
เบิ่งล่ะกดไลค์กดแชร์ให้ทุกช่องแน่เนาะเนาะ
นะครับเนาะ ครับ อ่าครับคุณแม่
ค่ะ
เดือนจะกาวบ่มาเดือนพฤหัสก็ติดธุระ
อืม ครับ
มื้อนี้เดือนจะกาววันพระ
อืม อืมเพิ่นบอกติคุณแม่
เออเพิ่นบ่ออกอืม
ครับ อืม
แต่ว่าโทรบอกแล้ว
ครับ
ว่าสิไปเอาเลขพ่อสิงห์นำกัน
อืม
คลิปหน้าเราไปเลขพ่อสิงห์
ครับ
เออ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณพ่อใจดีให้เลี้ยงข้าวปลาอาหาร
อ่า ครับ
แซ่บแซ่บนัว
ครับผม ครับผม
อืม
ๆอืมมื้ออื่นลงป่าบ้านเตรียมบุญ
อืม ครับ
บุญบ้านเฮาวันที่สี่
อืม
เชิญ FC เพิ่นมากินแหน่
อ่า
พาไปกินบ้านเบ้าเฒ่าพุ่นล่ะ
แม่ขันวันที่สี่มาแต่เช้าเลยเด้อคุณแม่ <laughs> อยู่บ้านเบาเถาเพราะว่าเบาเถาวันที่สี่ติดงานอีก
ไส
ไปงานแต่ง
นั่นแต่งหลาน
เอา
งานแต่งหลาน
เอางานแต่งเอาบ่กิน
แต่วันที่สี่ตรงกันพอดี
บ่โอ้ยบ่ได้กินแล้ว
ครับ
บุญบ้านมีหมอลำบ่ค่ะแม่
สิมาวันที่
อืม
บุญบ้านน่าจะมีอยู่
โอ้ค่ะ
จักสิมีหยัง
ก็จะเลี้ยนเส้นพุ่นแล้วมือขึ้นบ้านพุ่นแล้วคุณแม่
บ่
FC จะได้เลี้ยนเส้นมามือพุ่นแหละครับผม
บ่ โอ้ยมาเด้อบุญบ้าน
อ่า เดือนหก
โอ้เดือนหก
ผมบ่เรียน
เดือนหกคุณแม่บอกแล้วว่าเดือนหก
ติ บ่ เออก็ดีคือกันล่ะใจเย็นๆ
กำลัง ดี ครับ
เอาตอนมันน้ำชุ่มเนาะ
อืม อืมครับ
เออ
อืม
อากาศก็ชุ่ม น้ำก็สิมาช่วงนั้น
อืม ครับ
อยู่ซุ่มกินเย็นจัง
ก็
อืม
ค่อยขึ้นว่าเถอะไป
แม่นใจเย็นๆเพียบพร้อมซะก่อนอย่าขึ้นร้อนหลาย
ครับผม
เออ
อืมเรียบร้อย
เอาบาทนี้คุณแม่ FC จะรอโดนนี่คุณแม่
เอาเรื่องเลย
อ่าเขาเรื่องเลยครับผม
เข้าเรื่องครับเข้าเรื่องเลยบัดนี้
เออ
นี่แหละครับผม
มาตัวเดียว
ครับ
สี่ท้าย
สี่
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 ท้าย
สี่ท้ายสี่หลักหน่วย
ท้าย
สี่หลัก
สี่หลักหน่วย
สี่หลักหน่วย
โอ้
สี่หลักหน่วย
ศูนย์สี่
อืม ครับ
หนึ่งสี่สองสี่สามสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่
ได้ไปไล่
ครับ
ทีนี้เพิ่นให้เน้นมาว่าเก้าสี่สี่เก้า
อืมเอาให้คุณแม่มันเขียนให้
อืม
คุณแม่เพิ่นเขียนให้
โอ้ยป่านเขียนตัวหนังสืองามเนาะบัดนี้
เพื่อเป็นแนวทาง
อ่า
เอาค่ะ เบิ่งน้ำกันค่ะ
งามบ่งามจะขอให้มันถือคุณแม่
เนาะ
เอาอีใส่คู่สี่ศูนย์คืองามเถอะ
อืม
สี่หลักหน่วย
หลักหลักหน่วย
เอาหลักหน่วย
หลักหน่วย หลักหน่วยสี่
ครับ ล่างอย่างเดียววะครับ
สี่ตัวเดียว ล่าง หลักหน่วย
โอ้กล้าการันตีเลยบ่ครับเนี่ย
หลักหน่วยล่าง
อืม
สี่ล่าง
อืม นี่ เม็ดเดียวตัวเดียว
ก็ ศูนย์สี่เนาะ
ครับ
หนึ่งสี่สองสี่
ครับ
สามสี่ สี่สี่นำเนาะ
อืมถ้าเบิ้ลซีซี
สี่สี่ ห้าสี่
ครับ
หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่
อ่านี่ครับ
โอ
โอ
สี่หลักหน่
เอา
้
วย
้ตัวเน้นเก้า
เพิ่นตัว
อ่า
สี่
มาเขาก็ตัวไป
ครับผม
อ่า
เออ
ครับ
โอ้
นั่นแหละ
มันตัวมากกับตัวไป
เพิ่นเด่นให้เก้าซีบ่ครับผม
เนาะ เรียนให้เพิ่นว่าเก้าสี่เออสี่เก้าเพิ่นให้กลับนำเด้
เพิ่น โอ้กลับนำ
อ๋อ ตัวเด่นนี่ครับนั่น
สี่เก้ากลับด้วยสี่เก้าเป็นตัวรอง
อืมตัวซีเก้านี่ครับ
เป็นตัวรอง
สี่เก้ากลับนำ
เออสี่เก้าเป็นตัวรอง
อืม ครับ
อ๋อ ตามนี้เนาะครับเนาะ
งวดก่อนเพิ่นก็บอกศูนย์เนาะ
ครับ
หลักหน่วย
อืม
งวดนี้สี่มัน
เอ่อ
อืม
ก็ถูก
แม่ใส่
เจ๊แดงคิดว่าถ้ามาหนึ่งก็ต้องถ้าสี่มาก็ต้องมาหนึ่งสี่
อ่า
ถ้าสามพหัสมาก็สิเป็นสามสี่
สามสี่
เออ
ครับ
ถ้าหลายๆคนแปดสี่เท่านี้หนึ่งสองสามสี่ที่เข้าตาเนาะ
ใส่วันที่นะครับ วันที่เดือน ครับหนึ่ง
วันที่หนึ่ง มีนา
ครับผม
หกหก
ครับผม
อืม
เนาะ
นี่ครับ
อ๋อนะครับผม
ผู้ใดมักตัวใด ชอบตัวไหน
มักสองสีน้ำข้นปลานี่แหล้ว
เอา
บ่สองสี่
ค่ะ
โน่ไปมักสองสี่
มักหนึ่งซีอยู่แล้วครับ
เอ้ยหนึ่งสี่ตัวสิด้วย
อืม
ค่ะ
ละ
แมน
อ่า
ออกตัวนี้รถครับท่านผู้ชม
แต่ว่าลอยออกศูนย์สี่
น้องแม่เนาะ
เออ
มันจะมาตัวนอกสายตา
ถ้าศูนย์
ค่ะ
อยู่
ถ้าศูนย์มากก็จะเป็นศูนย์สี่
อืม
ถ้าหนึ่งมากก็สิเป็นหนึ่งสี่แม่ว่า
อืม
ถ้าหามากสิเป็นหาสี่ว่ะ
ครับ
เฮ้ย
อืม
บ่ได้ซื้อ
อืม
หามาจะเป็นหาสีไว้บ่ได้ซื้อแล้วบัดนี้แม่
อ่า อืม
แล้วแม่มักตัวใดแม่
ก็มากนี่แหล้วหนึ่งสี่ทีแล้ว
อ่าเอาท่านผู้ชมนี่
อืม ตัว
หนึ่ง
อ่า
แม่มักคือหนึ่งสี่เนาะค่ะ
สี่
ครับ
แปดสี่จะซ้ำกระแสนี่แหละแม่น
นอกแม่เนาะสองตัวนี้มาโหลดท่านผู้ชมหนึ่งซีแปดซีเนี่ย
ตัวนี้ออกบนตัวนี้ออกล่าง
ออกล่างอ่า
โอ้ย มาโรบันเจแดง
อืม
ค่ะ
วันที่สาม วันที่สี่
ได้เฮกันทั้งทีมงานนะพี่น้อง
ได้เฮกันทั้งทีมงานครับ
อืม
เอา
เอา
เนาะครับ
ขอให้สมดังปรารถนา
หลักสี่
หลักซี
ค่ะ
ครับผม อย่าให้มีขอให้เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
สาธุ
ก้าวหน้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
เนาะ ให้แข็งแรงซ้ำนี่ไปจักหกเจ็ดสิบบ่
แมนครับ
ครับขอให้เจริญ
อ่า
เจ็ดสิบไปลุยงานอยู่
รุ่งเรืองก้าวหน้าครับผม
จะได้พาทีมงานลุย
ครับ
ค่ะ
งาน
คร
ขอบคุณ
ั
เจ็ด
นะครับ
บผม
ค่ะแม่
สิบยังสิได้ลุยงานอยู่
ครับขอบคุณสวัสดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
คร
ะ
ค่ะสวัสดี
ับ
เอาครับ
ค่ะ
อยากสวยอยากงามที่คุณแม่นะครับเราสนใจสั่งซื้อได้เลยครับที่ของคุณแม่
เอาแคปหน้าจอตามนี้เนาะคะเลข หลักหน่วยล่างเนาะค่ะเลขมีที่มาของเจแดงบันไดมาเนาะค่ะ
ที่ดีมันจะหนาตาคุณแม่
ก็มีศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่
พุททอง อ่ามีไว้ขนาดตา
สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่
ได้ขนาดนี้ นะครับเนาะ
เก้าสี่เนาะค่ะ
ครับสนใจสั่งซื้อ
เน้นให้ที่เก้าสี่เนาะค่ะ
ได้เลย
แต่ว่ากลับตัวนํเป็นสี่เก้าเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกัดสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ที่